พระนางหน่อเจ้าหลวงให้ชีวิตแก่เจ้า ควรที่จะกราบพระนางเพื่อสำนึกบุญคุณสักครา
บอกให้เจ้าหลวงบุรพคาม กับพระนางหนอเจ้าหลวง ไปกราบศพพ่อข้า เพื่อเป็นการขอโทษก่อนสิ แล้วข้าจะกราบแทบเท้าเสกขละ
อิทิพย์
เจ้านาง เจ้านาง รีบเสด็จเถิดเจ้าค่ะ ศพของเจ้าหลวงเริ่มส่งกลิ่นแล้วข้าเจ้าเกรงว่า
เสกขละ ถ้าเจ้ายังมีสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างก็จงไปกราบศพพ่อข้า
เจ้านาง มีคนจัดการพระศพให้แล้วเจ้าค่ะ
ผู้ใดหรือ ไปได้
หาได้ไหม
แต่ก่อนข้าก็นั่งชูคอบนเสลียงให้เจ้าแบกหามอยู่ทุกวัน
แต่มะนางถูกปลดพยศแล้วเจ้าค่ะ
ข้าจะไปกราบพระศพเจ้าหลวงปิตุลา
อย่าเลยเจ้าค่ะพระนางหน่อเจ้า
เจ้าป้าอย่าห้ามข้าเลย ข้าไม่กลัวว่าคนที่มีชีวิตอยู่จะติฉินดอก เพราะยังหาทางพูดให้แจ้งใจได้ แต่ดวงวิญญาณของเจ้าหลวงปิตุลาสิ จะทำให้แจ้งใจได้อย่างใด ข้าใคร่ไปกราบขออโหสิกรรมเจ้าหลวง
จะทำอย่างใดดีเจ้าค่ะ
ก็รีบตามไปสิ
หาคิดไม่ ว่าศพของพ่อข้า จะอนาถาเยี่ยงนี้
อย่าร้องไห้สิเจ้าทิพย์ วิญญาณพ่อเจ้าจะขาเป็นสุขไม่
จะมาเยาะเย้ยข้าหรือ
เจ้าทิพย์เจ้าทิพย์อย่า
ข้ามากราบพระศพของเจ้าหลวงปิตุลา อย่างที่เจ้าต้องการ
ด้วยใจที่ยังคงความเครียดแค้น และชิงชัง ซึ่งเคยครอง ต้องมาสูญไป ใจเจ้าจึงรุ่มร้อน ต้องทนเดียวดายยอมอ้างว้าง